สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามิน มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าได้เดินทางกลับเกาหลีได้ 2 วันแล้วสำหรับกามิน ที่ได้รับหน้าที่ทูตการท่องเที่ยวของเกาะเซจู โดยการกลับเกาหลีครั้งนี้จะเห็นได้ชัดว่ากามินรายงานตัวตลอดเวลาว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรบ้าง เมื่อมีเวลาว่างก็ได้มาไลฟ์ทักทายแฟนคลับบ้าง และกามินก็ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่ IG อยู่ตลอด ไม่ว่าจะเสียบสายชาร์จแบต เปิดประตูโรงแรม เรื่องราวโก๊ะๆของกามิน และก็มีโมเมนต์พาคุณแม่ไปทานข้าว ที่สำคัญ กามินได้สอนคุณแม่พูดภาษาไทยด้วย และคำที่สอนให้พูดก็คือคำว่าหิว ซึ่งจังหวะที่เห็นคลิปนี้แฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า อ้าว นึกว่าแม่จี๊ดไปด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าแวบแรกนึกว่าแม่ชาลีทุกทีเลย คุณแม่กามินหน้าเหมือนคุณแม่ชาลีเลยค่ะ และแฟนคลับต่างก็บอกว่าให้กามินพาคุณแม่มาเที่ยวเมืองไทย ต่อไปจะได้ไม่เขินกล้อง และจะประทับใจกับการต้อนรับของแฟนคลับชาวไทย และต่อมากามินก็ได้เผยภาพจากสาวผมสั้นมาเป็นสาวผมยาว รับบททูตสาวคนสวยที่ดูแปลกตามากๆเลยทีเดียว เพราะว่าชุดเสื้อผ้าหน้าผมก็จะดูเป็นทางการมากๆ ส่วนทางด้านของท่านแม่ทัพชาลีนั้นป้าแตงก็ได้เผยคลิปของท่านแม่ทัพ อาการคล้ายคนเหงา คิดถึง รอ หลังแฟนสาวคนสวยไม่อยู่แค่2วัน อาการมันก็จะเม่อเม่อนั่งดูปลาดูน้ำพอให้คลายความคิดถึง และส่วนทางด้านแฟนคลับก็บ่นคิดถึงนายหญิงกามินกันมากๆเช่นกัน ไม่ต่างจากท่านแม่ทัพเลย และเมื่อย้อนไปดูคลิป ตอนท่านแม่ทัพได้ไปส่งกามิน ก็พบว่ามีคนร้องไห้ไม่อยากห่างแฟน นั่นก็คือกามินนั่นเอง แอบมีปาดน้ำตาก่อนขึ้นเครื่อง และทางด้านของชาลีเองก็มีน้ำตาซึมๆเช่นกัน ต่างคนต่างร้องไห้ อย่างไรก็ตาม การกลับเกาหลีครั้งนี้ของกามิน ก็ไม่มีดราม่าอย่างที่หลายๆคนนั้นเป็นห่วง เพราะว่ากามินได้รายงานความเคลื่อนไหวให้กับชาลี และแฟนคลับได้รู้ตลอดเวลานั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ